โอ้จักรยานไม่มีเบาะนั่งเลยอ่ะ
อะไรครับ
เดี๋ยวเชิญพี่โตโน่เล่นผมนิดนึงนะครับ
เฮ้ยอย่าให้ตายนะ
เห็นกันอยู่
โอเคโอเค
ตัวข้ามตัวนะครับ
อย่าบอกว่าโดดข้ามนะอย่า ถ้าไม่เอาหัวเกือบแล้วอ่ะ ถ้าโดนมาแล้ว แล้วเป็นใครก็ไม่รู้เพิ่งเจอเมื่อกี้ ไป โอเคเก่งมาก
โอ้ยเก่งมากเก่งค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่อบอยนะครับ
พี่บอย
บอยครับเวลามาดูระวังเขาจูงออกมานะครับเขาจูงปั๊บขืนแขนไว้อย่าออกไปอย่าออกไป
อย่าใจง่ายนะครับอย่าใจง่ายแต่ผมเชื่อใจครับผมเชื่อใจครับ
อย่าใจง่าย
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ผมเชื่อใจครับครับ
โอเคขอบคุณครับบอยครับขอบคุณครับคราวนี้
เก่งมากค่ะ
ถึงเวลาของน้องละ
ค่ะของโชว์ของน้องๆแล้ว